นับเนื่องเป็นเวลาถึง 12 ปี ที่โครงการกองทุนการศึกษาได้ถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมา ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้มีพระราชกระแสรับสั่งดุจพระบรมราโชบายแก่ประธานองคมนตรี ให้คณะองคมนตรีช่วยกันหาทางพัฒนาโรงเรียนเพื่อสร้างเด็กนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ในการนี้ได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง เป็นทุนพระราชทานสำหรับการพัฒนาดังกล่าวทั้งในด้านโรงเรียนด้านครูและด้านนักเรียน อีกทั้ง พระบรมราโชบาย สืบสานรักษาและต่อยอดของล้นเกล้ารัชกาลปัจจุบัน ด้านการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน4ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี การดำเนินการตามพระราชกระแสรับสั่ง ตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2558 มีสถานศึกษาในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารขาดแคลนและด้อยโอกาสจำนวน 4 รุ่น รวม 155 แห่งลดเหลือ 153 แห่ง ในปัจจุบันจำแนกเป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษา 10 แห่ง และสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 143 แห่งในพื้นที่ 35 จังหวัด และโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมของโรงเรียนกองทุนการศึกษาอีก 61 โรงเรียน โดยได้มีการกำหนดแนวทางการดำเนินงานด้วย 3 เสาหลักคือ ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ เด็กนักเรียนสำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพและการปลูกฝังวินัยคุณธรรมจริยธรรม และ 5 กลยุทธ์คือ 1. การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 2. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมและจริยธรรม 4. การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ 5. การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ จังหวัดราชบุรี เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีสถานศึกษาได้รับการพิจารณาเข้าร่วมโครงการ ทั้งที่สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 4 แห่งได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม อำเภอโพธาราม
ของเราเรามีอัตลักษณ์อยู่ 3 ประการหลักๆ ก็คือเรื่องความมีวินัยพอเพียง แล้วก็จิตอาสา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชาเนี่ยเราก็จะเอา 3 เรื่องบูรณาการลงในรายวิชา ในนอกห้องเรียนเราก็มีโครงการที่จะปลูกฝังให้นักเรียนได้ มีกิจกรรม เช่น โครงการฟิตอิตจิตอาสา แล้วก็โครงการชมรมวิชาชีพ หรือแม้แต่การฝึกการทำงานเป็นหมู่คณะ เราก็จะส่งเสริมให้นักเรียนได้บูรณาการเรื่องอัตลักษณ์ของเราเข้าไปทุกประการนะครับ
โรงเรียนบ้านตะโกล่าง อำเภอสวนผึ้ง
โรงเรียนเราไปมีความเป็นชาติพันธุ์ที่หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาความเป็นชาติพันธุ์เนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะเอาเรื่องของความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ เรามาประยุกต์ใช้ยังไงได้นะครับ ให้มันสร้างประโยชน์ ให้มันสร้างคุณค่า และให้มันเกิดภาพที่เด็กๆเขาจะจำเขาจะรับรู้ว่า ความเป็นชาติกำเนิดของเขา ความเป็นวัฒนธรรมของเขาเป็นยังไงนะครับ ก็เลยเกิดเป็นว่าชาวปกาเกยอนะครับ จะมีเรื่องของการทอผ้าโดยใช้กี่เอวนะครับ ซึ่งเป็นการทอผ้าที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ โดยการเรียนรู้และศึกษาประวัติศาสตร์ของ ชนชาติพันธุ์ปกาเกยอที่มีอยู่ในพื้นที่โรงเรียนบ้านตะโกล่างครับ
โรงเรียนบ้านโป่งกระทิงบน อำเภอบ้านคา
โรงเรียนได้รับพระราชทานโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เราได้เข้าโครงการเมื่อปีพุทธศักราช 2564 และได้ดำเนินโครงการจัดเป็นฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 9 ฐาน เพื่อเป็นการบูรณาการกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และโครงการที่ 2 คือโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเราได้ดำเนินการ ในการจัดการค่ายพักแรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค เป็นเวลา 6 ปีติดต่อกัน
โรงเรียนรุจิรพัฒน์ อำเภอสวนผึ้ง
เด่นๆของโรงเรียนที่เราดำเนินการก็คือเรื่องของสถานศึกษาพอเพียงนะครับ ที่ท่านให้ องค์ความรู้เกี่ยวกับการพอเพียงไว้ เราก็ดำเนินการจัดในโรงเรียนทั้งออกแบบการเรียนรู้ที่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับความพอเพียงในสถานศึกษานะครับ แล้วก็การดำเนินชีวิตของข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และก็ตัวนักเรียนเอง นะครับ ส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของหลักสูตรอาชีพ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นหลักสูตร รายวิชาเพิ่มเติมนะครับที่เรากำหนดไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา ก็จะมีการทำนา การเลี้ยงไก่ การทอผ้า การจักสานและก็การเพาะเห็ด แล้วก็จะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรระยะสั้นอีกประมาณ 15 หลักสูตรหรือ 16 หลักสูตร
และโรงเรียนเครือข่ายอีกจำนวน 4 แห่งได้แก่ โรงเรียนสินแร่สยาม อำเภอสวนผึ้ง
กิจกรรมขุนเขาอะคาเดมี่เป็นกิจกรรมที่เราป้องกันเด็กเสี่ยงหลุดออกนอกระบบครับเป็นกิจกรรมที่ เด็กกลุ่มเสี่ยงครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางในเรื่องของ ไม่อยากเรียนทางด้านวิชาการนะครับหรือขาดเรียนบ่อยเราจะใช้กีฬาเนี่ยครับมาช่วยแก้ปัญหานะครับกิจกรรมที่2เป็นกิจกรรม ฐานเล่านิทานคุณธรรม ในส่วนกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมทรานซิสเตอร์โมเดลนะครับเป็นกิจกรรมที่เรา จัดทำขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้โดยการอัดคลิปนะครับการสอนนะครับหรือคำศัพท์ต่างๆลงไปในแฟลชไดรฟ์แล้วก็เสียบกับเข้ากับทรานซิสเตอร์ที่สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับเด็กๆก็จะสามารถเรียนรู้ไปพร้อมกับชุดแบบฝึกชุดใบงานได้
โรงเรียนกลุ่มนักกาวหญิง2บ้านบ่อหวี อำเภอสวนผึ้ง
ด้วยโรงเรียนของเราบริบทอยู่ล้อมรอบไปด้วยชุมชนบ่อหวีจะมีในเรื่องของจักสานนะคะแล้วก็มีในเรื่องของกล้วยนะคะที่ทำผลิตภัณฑ์จากกล้วย เราจึงให้เด็กๆอะค่ะได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์จากกล้วยจากฟาร์มตัวอย่าง ก็จะมีในเรื่องของการทำกล้วยกวนกล้วยฉาบ ในเรื่องของจักสานค่ะ ทางคุณครูนำเด็กๆค่ะไปเรียนรู้ในชุมชน โดยวิธีการให้เรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นเลย โรงเรียนได้มีการจัดทำสมุดบันทึกความดีประจำตัวของนักเรียนค่ะ ซึ่งให้นักเรียนบันทึกความดีที่ทำอยู่ทั้งในโรงเรียนและอยู่ที่บ้าน ก็เป็นแรงจูงใจทำให้นักเรียนอยากจะทำความดีเพิ่มมากขึ้น ก็ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนค่ะ
โรงเรียนบ้านบึง สันติมโนประชาสรรค์อำเภอบ้านคา
โรงเรียนบ้านบึงนะครับได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึงนะครับ ในเรื่องการทำหุ่นยนต์สพทนะครับ ของโรงเรียนเราก็ต่อยอดนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ในส่วนที่2นะครับ ของเราก็มีการนำเสนอในส่วนของคุณธรรม 12 ประการนะครับ อันนี้เป็นนโยบายล่าสุดของโรงเรียนกองทุนการศึกษานะครับ โรงเรียนของเราก็มีการจัดค่าย ยุวชนคนคุณธรรมนะครับ ให้ความรู้นักเรียนทั้งหมด 12 ประการนะครับ แบ่งเป็น 12 ฐานการเรียนรู้นะครับ ในส่วนที่3นะครับก็จะเป็น บอร์ดเกมนะครับ ในส่วนของบอร์ดเกมนะครับเป็นเกมฝึกทักษะการคิดการวิเคราะห์ให้กับเด็กๆนะครับ อันนี้โรงเรียนของเราได้สนับสนุนให้นักเรียนฝึกพัฒนาทักษะการคิดการอ่านการเขียนนะครับ โดยใช้สื่อการสอนในส่วนของบอร์ดเกมนะครับ
โครงการบอร์ดเกมนั้นสร้างความอดทน ความฝึกสมาธิ อ่านออกเขียนได้
และโรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์อำเภอเมืองราชบุรี
โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 มาใช้เป็นหลักชัยในการสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีและพัฒนาให้เป็นคนเก่ง สู่การปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษา โดยมุ่งหวังให้นักเรียนมีองค์ความรู้ มีอุปนิสัยที่ดีติดตัวไป โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยการบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผลิตภัณฑ์จากเห็ด เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการทำงานร่วมกัน และมีรายได้ระหว่างเรียน
เกือบทั้งหมดเป็นสถานศึกษาบนพื้นที่สูงห่างไกลและทุรกันดาร สำหรับการมาเรียนของนักเรียนที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายภาษาและวัฒนธรรม เช่น กะเหรี่ยงกะหร่างมอญและพม่าเป็นต้น สถานศึกษาทั้ง 8 แห่ง ได้น้อมนำพระบรมราโชบายตามพระราชกระแสรับสั่ง เข้าสู่ระบบการศึกษาปกติของวิทยาลัยและโรงเรียน มุ่งเน้น 3 เสาหลักและ 5 กลยุทธ์ดังกล่าวด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละของครูและผู้บริหาร การสนับสนุนและการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครองชุมชนองค์การภาครัฐ เอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนอาสาสมัครของกองทุนการศึกษาทั้งระดับส่วนกลางจังหวัดและโรงเรียน ด้วยมุ่งสร้างคนดีของบ้านเมือง เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและประเทศชาติ ที่อุดมไปด้วยวินัยคุณธรรมจริยธรรมของประชาชนในที่สุด ส่งผลให้ปัจจุบันสถานศึกษาในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดราชบุรี เป็นสถานศึกษาที่โดดเด่นด้านการจัดการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีอัตลักษณ์เฉพาะ เป็นสถานศึกษาพอเพียง สะอาด ร่มรื่น และเป็นระเบียบ ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการพัฒนา ผู้นำทางวิชาการ และผู้นำการเปลี่ยนแปลงมีรูปแบบการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ครูมีจิตวิญญาณของความเป็นครู มุ่งมั่นอุทิศตนด้วยความเสียสละ ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง และจัดการเรียนรู้เชิงรุกด้วยวิธีการที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนปฏิบัติจริงด้วยตนเอง นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม สุภาพอ่อนโยนนอบน้อมถ่อมตน มีวินัยความรับผิดชอบ จิตสาธารณะและเคารพความแตกต่างบนความหลากหลาย อ่านออกเขียนได้ตามช่วงวัย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรโดยเฉพาะผลทดสอบด้านสมรรถนะภาษาไทย ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาพรวมสูงขึ้นทุกปี และสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศหลายโรงเรียน ขณะที่ผลทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน แม้ว่ายังมีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าระดับสังกัด และระดับประเทศ แต่มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ที่ต้องได้รับการพัฒนาต่อไป โดยเฉพาะ นักเรียนมีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สอดคล้องกับบริบทสังคมและวัฒนธรรม สามารถเรียนต่อและประกอบอาชีพตามความถนัดและความเหมาะสมกับการเรียนรู้ ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีของบ้านเมือง สมดังพระบรมราโชบายที่ทรงได้พระราชทานไว้ ทั้งนี้ ปัจจัยความสำเร็จของโครงการ เกิดจากการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติของสถานศึกษาอย่างจริงจัง การเยี่ยมเยือนให้กำลังใจและหลอมรวมพลังจากทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ขององคมนตรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยที่ผ่านมา และรองศาสตราจารย์ดรจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยา องคมนตรีผู้รับผิดชอบโครงการของจังหวัดราชบุรีท่านปัจจุบัน การอำนวยความสะดวกและสนับสนุนช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด จากต้นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1อาสาสมัครกองทุนการศึกษาทุกระดับ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาวะผู้นำของผู้บริหาร ตลอดจนความมุ่งมั่นและเสียสละของครู การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว